กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับปั๊กหนุ่มหน้ามนคนคุณหมีเหมือนเดิมนะครับผมที่บริเวณ Perfectcar ลาซาลแปดสิบเจ็ด แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพนะครับใครจะเดินทางมาก็สถานีรถไฟฟ้าแบริ่งนะครับเดินทางมาง่ายๆลงแบริ่งปุ๊บบอกนั่งแท็กซี่มาเลยลาซาลแปดสิบเจ็ดค่าแท็กซี่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนะแล้วแต่ช่วงนะครับคุณผู้ชมนะ ที่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับนี่คือรถอาซีดาน C segment ยอดนิยมครับไม่มีใครไม่รู้จักกันแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ว่านานๆจะเข้ามาทีนะก็สำหรับอ่าสีที่เป็นสีดำนะคุณผู้ชมครับผมคันนี้เป็น Civic FC เกรดรุ่น อี แอล นะครับผมนั่นคือเป็นท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับตัวนี้มีทั้งหมด สี่ เกรดรุ่นมี ตัวเริ่มต้นเลยตัว E ท็อป หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัว Turbo ครับผมและตัว Turbo อาร์ เอส อันนี้คือในลายของ FC ที่เป็นซีดานนะครับผมไม่นับตัว Civic เอฟ เค ที่เป็นแฮชแบ็กนะครับ ก็อันนี้ครับเป็นรถปี สองพันสิบหก ครับคุณผู้ชมเป็นตัว อี แอล ออปชั่นมีเพิ่มมาจากตัว E ก็คือเป็นเบาะหนังเบาะไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอ ดี วี ดี ไม่ใช่ ดี วี ดี ดิทุกวันนี้มันไม่มี ดี วี ดี แล้วเป็นหน้าจอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้และมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยก็เพิ่มมาให้นะครับผมก็คันนี้บอกราคาเลยแล้วกันคันนี้ราคารวมโปรแล้วคุณเอาเงินมาจอง สามพัน นะเอาไปเลยราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับห้าเก้าเจ็ดเท่านั้นป้ายแดงขายอยู่ เก้าแสนสี่หมื่น เก้าแสนหกหมื่น นะครับอันนี้เหลือห้าเก้าเจ็ดเท่านั้นรถปีสิบหกแต่ถ้าคุณไม่ใช้เงินจอง สามพัน คุณจะได้ในราคาเต็ม หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับใครที่ต้องการออกรถหนึ่งร้อยฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนเราก็มีให้ออกรถ สามพัน เราก็ไม่ได้เก็บค่าจัดเราก็ไม่ได้เก็บค่าโอนให้คุณผู้ชมเลยนะครับผมเราจ่ายให้ เพอร์เฟค เราจ่ายให้ครับมาดูกันครับว่าจาก เก้าแสน มาเหลือ ห้าแสน เนี่ยมีอะไรกันบ้างได้อะไรกันบ้างนะครับด้านหน้าครับอย่างที่เห็นกันเลยอยู่แล้วครับโลโก้ตัว H Honda ยอดนิยมครับคุณผู้ชม โลโก้ Honda ยอดนิยมเป็นสีดำสวยๆนะครับผมตัดกับสีโครเมียมเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เป็นไฟสีนอนมาให้นะอันนี้ชอบมากก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ จะว่าคันนี้ก็ได้แต่โดยรวมเป็นโมเดลนี้นะกวาดรางวัลมาหลายสถาบันมากเลยทั้งในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ภายนอก Aerodynamic นะครับบอกเลยว่าทำได้ดีมากเป็นพิมพ์นิยมรองจาก Civic เอฟ ดี เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับ เอฟ ดี เอฟ บี เอ่อ เอฟ บี ไม่ได้พิมพ์นิยม เอฟ ซี เนี่ยจะเป็นพิมพ์นิยมมากกว่าครับ มา มาดูกันไฟเลี้ยวนะครับผมมาอยู่ตรงอ่าบังโคลนด้านหน้าอันนี้ผมชอบดีไซน์ดีผมชอบดีไซน์อันนี้มากดูไม่ล้ำสมัยดูใหม่มากครับพร้อมล้อแม็ก two-tone อลลอยปัดเงานะครับผมถ้าเกิดเป็น อี แอล จะเป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone นะถ้าเป็น E จะเป็นล้อแม็กอลลอยปกตินะครับคุณผู้ชมนะ ยางใหม่ๆดอกยางเหลือๆใช้อีกนานๆเลยคุณผู้ชมนี่เหมือน Fortuner คลิปเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเส้นพวกนี้มันคือเส้นเก็บเสียงสำหรับยาง comfort นะครับมันช่วยในเรื่องของความนุ่มความเงียบคุณจะนั่งและสบายมากขึ้นด้านข้างครับดีไซน์ออกแบบดี ดียังไงนี่ดูนี่ดูสันประตูที่ขึ้นมาตรงนี้ดูสันประตูที่ตรงนี้เว้าเยอะแล้วตรงนี้ค่อยๆปากปากตรงนี้เว้าเยอะแต่แต่แคบอันนี้ปากค่อยๆกว้างออกมาอันนี้คือในเรื่องของการรีดอากาศเป็นเรื่องของอากาศพลศาสตร์ครับสามารถรีดอากาศผ่านไปไวมากขึ้นถือว่าเป็นรถซีดานที่ใช้งานปัจจุบันแต่มีกลิ่นอายความเป็นสปอร์ตมาค่อนข้างเยอะสามารถช่วยเรื่องของการขับขี่ได้ดีอันนี้ผมชอบนะใครบอกเรื่องอากาศไม่มีผลต่อการขับขี่ผมเถียงขาดใจเลยมีผลมากจริงๆครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูภายในกันหน่อยนิดนึงนะสีดำภายในจะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมภายในจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในภายในข้างนอกดูไปเลยครับคอนโซลสวยปะล่ะทันสมัยไหม รถ Honda ทุกรุ่นครับดีไซน์ไม่มีตกยุคครับแม้กระทั่งผ่านไปเกือบสิบปีดีไซน์ก็ยังดูไม่เก่าจริงๆ อันนี้เป็นบริเวณด้านท้ายเสา C dimension รถดีเตี้ยมาก ผมชอบรถเตี้ยไม่โต้ลมอันนี้ชอบเลยดูขนาดตัวเราผมยืนสูงขนาดนี้ <laughs> นี่มันยังสูงประมาณถึงแค่หัวนมผมเองนะถึงประมาณหน้าอกตรงนี้เองนะครับอันนี้ก็ชอบชอบมากพร้อมโลโก้ อี แปดห้า ได้มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับผมไฟท้ายไฟไฟท้ายไฟเบรกไฟถอยก็รวมกันอยู่ตรงจุดๆนี้ครับหลายๆคนก็มองว่าเป็น Civic มองเป็นรูปตัว C เนาะบางคนก็บอกท้ายบูมเมอแรงบางคนก็บอกท้าย C ก็แล้วแต่จะจินตนาการกันไปนะครับผมปุ่มล็อกครับคุณผู้ชมมันเป็นปุ่มล็อกแบบไฟฟ้า มันเป็นปุ่มล็อกแบบไฟฟ้าอ่ะแต่ว่าตัว ตัวประตูท้ายมันเป็นแบบ manual นะครับไม่มีรถรุ่นไหนที่ทำประตูท้ายแบบไฟฟ้าสำหรับรถซีดานนะครับผมอันนี้กล้องหลังมีมาให้คุณผู้ชมนะครับ อันนี้น็อตไฟท้ายไม่ได้ถอดไม่ได้แกะเลยเนาะก็ให้เห็นกันไปเลยว่าเดิมๆเนี่ยครับไม่ได้ถอดไม่มีแกะนั่นหมายความว่าไฟท้ายไม่เคยโดนชนไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมานะคุณผู้ชมนะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นน็อตไฟท้ายเหมือนกันไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนถอดนะคุณผู้ชมนะอ่ะอันนี้คือบริเวณตัวหูยึดตรงนี้นะและนี่บริเวณฝาเก๋งนะครับ ฮุกตรงนี้ไม่โดนถอดสักหลาดไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนรื้อเลยคุณผู้ชมอันนี้เป็นช่องเก็บสัมภาระก็ดูจากสายตาก็น่าอยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อยลิตรนะครับก็สังเกตผมอิงจากนิสสันซิลฟี่แล้วกันที่มันเป็นรถเก๋ง C segment ที่มีขนาดความจุเยอะมากๆนะอันนี้ก็เป็นบริเวณด้านท้ายสัมภาระครับบริเวณยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงมีมาให้ครบๆไม่เคยโดนใช้งานเลยจริงๆครับ ต่อไปเป็น dimension ทางด้านขวาของตัวรถนะครับผม ผมลืมบอกไปรถคันนี้มาพร้อมกับระบบ Smart Entry นะครับ นั่นคือหมายความว่าคุณไม่ต้องหยิบกุญแจมาไข ไม่ต้องหยิบกุญแจมากดแล้วนะครับเพราะกุญแจติดกับตัวรัศมีห่างจากตัวรถไม่เกิน แปดสิบ เซนครับ สอดมือเข้าไปเลย รถจะปลดล็อกให้คุณเองอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ผมชอบมากๆป่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูและขึ้นไปดูข้างในกันครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างคุ้นชินกับรถรุ่นนี้เป็นพิเศษนิดนึงนะ ก็เพราะว่ามันดีไซน์ความเป็นสปอร์ตความเป็นวัยรุ่นความเป็นพิมพ์นิยมเนี่ยมีเยอะอยู่นะครับ สิ่งที่ผมสัมผัสแรกขึ้นมานั่งเลยคืออารมณ์ความเป็นสปอร์ตสปอร์ตมากๆสปอร์ตจ๋าๆเลยจนไม่คิดว่ามันจะเป็นรถซีดานที่ขายและใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะ ก็คอนโซลครับชอบมากที่สุดเลยรถคันนี้เรื่องของคอนโซลตรงกลางคอนโซลด้านหน้าการออกแบบและอุโมงค์เกียร์ตรงนี้ที่สูงขึ้นมา ตำแหน่งที่วางแขนตำแหน่งการหยิบแก้วน้ำตำแหน่งคันเกียร์ที่สามารถปรับอย่างนี้ได้ ผมชอบมากๆ feel คล้ายๆอารมณ์ในการขับรถสปอร์ตเลยแหละ ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงมาก มันก็ไม่ถึงกับรถสปอร์ตเลยอะนะ แต่ก็ถือว่าถือว่าดีในในรถใช้งานรถรถซีดานที่ใช้บนท้องถนนทุกวันนี้ครับผม ก็อ่ะหน้าจอครับผมหน้าจอสามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับผมมีโหมดในการใช้งานให้เลือกหลายอย่างเลย ใครอยากใช้แอปพลิเคชัน อยากกดเครื่องคิดเลขอะไรพวกนี้ก็มีมาให้นะครับผม ลงแอปอะไรพวกนี้ลงได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ กล้องถอย ปรับโหมดได้ถึง สาม โหมด ผมจะหมุนพวงมาลัยไปไหนเนี่ย เส้นกะระยะของผมก็จะคอยหมุนตามไปให้ อันนี้ก็ก็ชอบนะเผื่อเวลาท่านสุภาพสตรีขับรถรุ่นนี้ไปห้างแล้วเหมือน ไม่คุ้นไม่ชินกัน ออปชันนี้ก็ช่วยท่านสุภาพสตรีได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน มีเบรกมือไฟฟ้าครับ Electronic Parking Brake มีให้ Auto Brake Hold มีให้นะครับผม Econ Mode มีให้ กด Econ ไปเนี่ยระบบการไฟฟ้าก็จะโดนปรับให้drop ลง เพื่อช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันให้มันมากขึ้นได้นะครับผมอันนี้อันนี้ดี อันนี้ผมชอบมากๆ กระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้ามาให้หมด มี cruise control ให้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้ cruise control มีให้ ก็ดีนะ วางอยู่ตำแหน่งใช้งานได้ค่อนข้างง่าย ไม่ใหญ่จนเกินไป อันนี้ผมไม่ต้องละสายตา แต่ผมก็ยังยืนยันว่าผมชอบ cruise control ของ Camry ที่มันมีอยู่ตรงตุ่มตรงนี้นะ แต่ก็ตรงนี้ก็ดีนะ ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร แต่ผมชอบระบบความที่เป็นสัมผัสสัมผัสในการดันในการยกมากกว่าในการกดก็ อันนี้มันก็ดีก็เรียกว่าแล้วแต่อารมณ์ของคนเราไม่เหมือนกันครับ ไฟหน้ามีออโต้ให้นะครับผม ตัว อี แอล มีออโต้ตัว E ไม่มีให้ multifunction ด้านซ้ายตัว อี แอล เนี่ยจะมี multifunction ที่เยอะกว่าตัว E เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ เพิ่มขึ้นมานิดนึง อ่ะแล้วก็ตัวที่ปัดน้ำฝนมีตัวหน่วงเวลาสามารถปรับเลือกปรับเป็นหน่วงเวลาได้นะครับผม อันนี้ก็เบาะเออลืมบอกเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางเหมือนกันนะครับ แปดทิศทางนั่งดีสรีระดีมากๆอันนี้ชอบความเป็นสปอร์ตแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเครื่องเสียงนะเครื่องเสียงเสียงใสมากนะครับเสียงใสมากๆแสงกับตัว E แหละแต่ก็ต้องบอกตัว อี แอล ว่าทำมาได้ดีกว่าเหมือนกันนะ เพดานครับสักหลาดขาวๆไม่มีการแต้มไม่มีการเจิมยันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบความ clean clean สะอาดสะอาดแนะนำครับสำหรับตัวนี้สาย dark ตัวนี้เลยปะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างว่าภายนอกสวยแล้วภายในสวยแล้วหัวใจของรถยนต์คือห้องเครื่องครับ จะสวยแค่ไหนไปชมกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับกับบล็อกเครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด นะครับเป็น อาร์ สิบแปด บล็อกนี้คู่บุญกับ Civic มานานและตั้งแต่ Civic เอฟ ดี นะครับแต่มีการพัฒนาต่อยอดกันมาอยู่เรื่อยๆก็ถ้าเปรียบกับรถเครื่อง พันห้าร้อย ก็ต้องคู่กับบล็อก L นะครับผมก็อันนี้เป็นบล็อก R ครับก็ อ่ะให้เห็นถึงความสวยงามของห้องเครื่องครับนี่ไม่ว่าจะเป็นน็อตหัวเทียนเนี่ยเห็นไหมสีมาร์ค คิว ซี พวกนี้ก็ยังอยู่ครบๆนะมาร์คหัวน็อตจุดหัวน็อตต่างๆพวกนี้ แล้วก็บริเวณโครงสร้างหลักของที่เราพูดนักพูดหนาว่า Perfectcar ของเราเนี่ยจะไม่มีการโดนถึงโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้รถผิดกฎหมายไม่มีแน่นอนครับรถพวกนั้นอยู่ที่ Perfect ของเราไม่ได้จริงๆอยู่ไม่ได้จริงๆนะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งคันนี้ราคารวมโปรห้าเก้าเจ็ดนะครับผมพร้อมมีดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ให้สำหรับลูกค้าที่ได้สิทธิ์เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับเบอร์โทรด้านล่างโทรเข้ามาหรือสแกน คิว อาร์ Code มาหรือจะเมมเบอร์ไว้เป็นไลน์กันก็ได้นะ อ่ะมาชมกันต่อนะครับ ตรงที่เปิดอ่าเปิดฝากระโปรงตัวล็อกตรงนี้ครับไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขันนั่นหมายความว่าก็มีความที่เป็นไปได้ว่ารถไม่เคยโดนชนถึงด้านหน้าแล้วยู่เข้ามาถึงตรงนี้ถ้าโดนชนส่วนมากตรงนี้จะเปลี่ยนดูน็อตตรงนี้สิ ดูน็อตตรงนี้เชื่อมกับหูอะไรไว้หูไฟหน้านะครับผมก็ไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขันนี่ก็น็อตไฟอีกตัวหนึ่งโครงสร้างหลักไม่มีอ่าเรียกว่าเดิมๆไม่มีโดนมันนะครับผมน็อตหัวโช้คก็เดิมๆเหลี่ยมยังครบๆอยู่เลยพวกนี้แบตใหม่ๆครับคุณผู้ชมพร้อม warranty ของ Perfect ให้ด้วยนะครับผมปะเดี๋ยวไปชมกันราคาหกสองเจ็ดรวมโปรและเหลือห้าเก้าเจ็ดนะครับผมพร้อม rate ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า อีกของแถมยังมีอีกมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับช่วงถัดไปครับ โอเค คุณผู้ชม ขออนุญาตสรุปราคากันอีกทีนะครับ กับเจ้าน้องซีสาย dark คันนี้นะ ราคาตั้งขายจริง หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่คุณเอาเงินมาแค่ สามพัน จองไปเลย สามพัน ลด สามหมื่น อันนี้ไม่บังคับนะ จอง สองพัน ผมลดให้ สองหมื่น จอง พันหนึ่ง ผมลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วแต่คุณได้เลย แต่สูงสุดเหลือ ห้าเก้าเจ็ด นะครับ พร้อมเรทดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า พร้อมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน อันนี้พูดพูดว่าฟรีจริงๆมันก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าคนหน่วยงานต่างๆเขาเก็บราชการเขาเก็บธนาคารเขาเก็บ แต่ Perfect เรา support ให้คุณผู้ชมครับ พร้อมการเก็บงานต่างๆหมดนะ อันไหนใช้งานไม่ได้ไฟเลี้ยว อันไหนขาด อันไหนไม่ติดไฟเพดานไม่ติด ผมเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ เราไม่ได้ปล่อยไปสภาพอย่างนั้นนะ เรามีการเก็บงานตรวจความพร้อมให้คุณผู้ชมด้วยนะครับผม และมีการรับประกันหลังการขาย มีการรับประกันเครื่องยนต์ การรับประกันเกียร์ การรับประกันกล่องสมองกลให้ เราไม่ได้พูดพล่อยๆครับ เรามีลายเซ็น เรามี book service เรามี mark ไว้เลยว่าการรับประกันของเรามีอะไรบ้างนะครับ พร้อมลายเซ็น sales manager ลายเซ็นเซลล์ แล้วก็ลายเซ็นลูกค้าก่อนวันรับรถนะครับ ผ่านง่ายทุกอาชีพครับ อาชีพอย่างนี้แม่บ้านก็ออกได้ ค้าขายก็ออกได้ ธุรกิจอิสระก็ออกได้ ผมเคยทำทำไร่ทำสวนก็ออกได้นะครับทำมาแล้วเยอะแยะนะ สถาบันการเงินเรารองรับกว่า สิบ สถาบันการเงินครับ และเราเป็นเกรดเต็นท์ super preferred ครับ เป็นลูกค้า วี ไอ พี หลาย ๆ ที่สำหรับใครที่ต้องการเดินทางมาหาปักนะครับผมลาซาน แปดสิบเจ็ด Perfectcar นะครับ ลงสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งนะครับ อยู่บติดกับบริเวณถนนศรีนครินทร์ใกล้ๆโรงพยาบาลศิครินทร์หรือว่าติดกับบริเวณถนนบางนาตราดตรงเซ็นทรัลบางนาครับ มาได้ง่ายๆ ใครมาไม่ถูกเบอร์โทรเลยครับ โทรมา add ไลน์มาขอ location มาก่อนเข้ามาขอรูปภาพพี่ปั๊ก หนูอยากดูหัวน็อตต่างๆ หนูอยากดูเลขไมล์หนูอยากดูสำเนารถมาพี่ให้ทำด้วยใจครับ อะไรทำได้ทำให้แน่นอน และอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปั๊กหน่อยนะครับผม ทุกวันนี้เราอยู่ได้ด้วยกำลังใจกันจริง ๆ ครับ ถ้าดูและคิดว่าดีมีประโยชน์ ขออนุญาตกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปั๊กหน่อยนะครับ ใครไม่รู้จะเม้นอะไร ส่งอีโมอีโมจิหัวใจมาก็ได้ครับ แค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้วครับ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ